สวัสดีค่ะอัพผลเมื่อคืน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มที่การแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก นัดที่ สาม จาก สาม นัดพร้อมตารางคะแนนและโปรแกรมการแข่งขัน เริ่มที่คู่แรกค่ะ Seattle Sounders จากสหรัฐ เปแอสเซจากฝรั่งเศส ไป ศูนย์ต่อ สอง แอตมาดริดจากสเปน เฉือนชนะโบตาโฟโกจากบราซิล ไป หนึ่งต่อ ศูนย์ ปอร์โตจากโปรตุเกส เอาเสมออัลอาลีจากอียิปต์ไป สี่ต่อ สี่ อินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐ เสมอพัลเมรัสจากบราซิล สองต่อ สอง ตัดต่อกันที่ตารางคะแนนของกลุ่ม A พัลเมรัสจากบราซิล แข่ง สาม มี ห้า แต้ม อินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐ แข่ง สาม มี ห้า แต้ม ปอร์โตจากโปรตุเกส แข่ง สาม มี สอง แต้ม อัลอาลีจากอียิปต์ ต่อด้วยกลุ่ม B เปแอสเซจากฝรั่งเศส แข่ง สาม มี หก แต้ม โบตาโฟโกจากบราซิล แข่ง สาม มี หก แต้ม แอตมาดริดจากสเปน แข่ง สาม มี หก แต้ม ซีแอตเทิลซาวเดอร์สจากสหรัฐ แข่ง สาม มี ศูนย์ แต้ม ส่วนโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้ โอ๊กแลนด์จากนิวซีแลนด์ พบกับโบคาจูเนียร์จากอาร์เจนตินา เบนฟิก้าจากโปรตุเกส พบกับบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมนี เอสปรองส์จากตูนิเซีย พบเชลซีจากอังกฤษ ลอสแองเจลิส เอฟซีจากสหรัฐ พบกับฟลาเมงโกจากบราซิล